HYPER PIXEL สวัสดีครับ สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับนะครับ ทุกคนเข้าสู่รายการ HYPER PIXEL นะครับ กับผมอาจารย์ชาติวรชาติสุขศรีนะครับ และวันนี้นะครับเรามีอีกหนึ่งอุปกรณ์ ไอ ที Gadget ซึ่งหลายๆคนอาจจะกำลังมองหา หลังจากที่ครั้งก่อนเนี่ยเรามีการพรีวิวเกี่ยวกับเรื่องของตัว power bank ไปก็โอ้โหมีคนหลายคนนะฮะเข้ามาสอบถามกันมากมาย แล้วก็เรียกได้ว่าขายจนหมดสต็อกไปละ แต่วันนี้เรามีอีกหนึ่ง power bank ที่น่าสนใจมากๆ และที่สำคัญราคาไม่แพงนะครับ ขอย้ำนะครับ หลักร้อยเท่านั้นครับ แล้วก็ที่สำคัญที่สุดแบรนด์นี้คุณภาพของวัสดุแล้วก็การทำงานค่อนข้างไว้ใจได้ เพราะผมก็ซื้อของเขามาหลายชิ้นแล้วเหมือนกัน ในขณะเดียวกันตัวนี้ยังเป็น wireless charging ที่น่าสนใจและก็รองรับอุปกรณ์โทรศัพท์มือถือ และก็อุปกรณ์ device ต่างๆ รวมไปถึงยังมีคุณสมบัติพิเศษอื่นๆอีกมากมาย เดี๋ยววันนี้เรามาดูกันดีกว่าครับ และนี่นะครับก็คือ Baseus นะครับ Wireless Quick Charger Power Bank หมื่น มิลลิแอมใช้ความแรงได้สูงถึง ยี่สิบ วัตต์เลยทีเดียวครับ และที่สำคัญที่สุดนะครับ เจ้าตัวนี้เป็นดีไซน์ใหม่ เดี๋ยวมาดูกันว่าน่าสนใจอย่างไร คราวนี้นะครับ เดี๋ยวเรามาลองแกะกล่องเจ้าตัว Baseus ตัวนี้กันดูนะครับ แกะออกมาเลยปั๊บนี่ อันนี้ผมก็ยังไม่เคยเห็นเหมือนกันนะ ผมก็เห็นพร้อมคุณผู้ชมนะครับ บอกไว้ก่อนเลยปั๊บสไลด์ออกมา ในกล่องก็จะมีหน้าตาแบบนี้นะครับ ในกล่องมีหน้าตาแบบนี้ มีฝาครอบด้านหน้าด้วยนะ ป้องกันมันร่วงนะฮะ ถือว่าสวยงามมาก เปิดออกมาปั๊บ นี่ ว้าว ก็จะมีหลักๆเลยที่เราเห็นณตอนนี้นะครับ ก็จะมีหนึ่งเลยครับ เจ้าตัวสายครับ ตัวนี้เป็นสาย ยู เอส บี Type A ไป Type C นะครับ สายมีความยาวประมาณหนึ่ง เดี๋ยวลองคลี่กันให้ดูกันสักเล็กน้อย อันนี้ถือว่าสายยาวขนาดนี้ หนึ่ง ฟุตนะครับ สามสิบเซนติเมตรสายดีนะ สายทำวัสดุมาพอใช้ได้เลยไม่บางนะครับ ไม่น่าจะหักตรงกลาง ทีนี้มาดูตัวเครื่องกันดีกว่าครับ นี่ เฮ้ย ตัวเครื่องดีอ่ะ ตัวเครื่องเหมือนโทรศัพท์มือถือเลย ตัวเครื่องบางนะ เห็นไหมนี่ ตัวเครื่องบางแบบนี้ หน้าจอแบบนี้ ด้านหลังแบบนี้ วัสดุนะครับ จะเป็นส่วนผสมระหว่างพลาสติก เอ บี เอส กับโพลีคาร์บอเนตนะครับ หรือว่า พี ซี นั่นเอง ซึ่งเจ้าตัวนี้น้ำหนักไม่หนักมากนะ อยู่ในเกณฑ์พกพาได้ หมื่น มิลลิแอมนะ ขอย้ำ หมื่น มิลลิแอมนอกจากนั้นนะครับ เจ้าตัว Baseus ยังให้คู่มือเรามาด้วย แน่นอนคู่มือระดับนี้นะฮะ มาจากประเทศแบบนี้จีนแน่นอนนะฮะ อันนี้คู่มือเป็นภาษาจีนนะฮะ อ่านไม่ออกนะครับ ถัดมาครับ ตรงนี้ครับจะเป็นคล้ายๆกับใบรับประกันนะฮะถัดมาอันนี้ให้มาทำไมไม่ทราบ อันนี้เป็นสติกเกอร์นะ น่ารักน่ารักมีสี่อันนี้ หน้าตาแบบนี้ เป็นสติกเกอร์น่ารักน่ารักสี่อันเห็นไหม คราวนี้นะฮะ เรามาลองพูดถึงเจ้าตัวสเปคของเครื่อง power bank รุ่นนี้นะครับ ซึ่งอย่างชื่อที่แสนจะยาวเหยียดของเขาที่บอกไปนะครับ ก็คือเขาเป็น wireless quick charger power bank หมื่น มิลลิแอมยี่สิบ วัตต์นะครับ เจ้าตัวนี้นะครับ ถ้ามองไปที่ตรงด้านหน้านะครับ จะเป็นผิวด้านๆนะครับ ตอนนี้เป็นสีดำนะครับ ซึ่งตัวเว็บไซต์ของเขาจริงๆเนี่ยเขาบอกว่าเขามีออปชันให้เลือกเป็นสีขาวกับสีน้ำเงินด้วยนะ แต่ตอนนี้ที่เห็นมีมาขายเนี่ยมีสีดำสีเดียว ทีนี้เจ้าตัวนี้ถ้ามองด้านหน้านะฮะจะเป็นผิวด้านเห็นไหม วัสดุเป็นพลาสติก แต่จับแล้วรู้สึกดีงานประกอบแน่นหนา แทบจะมองหารอยต่อไม่เจอ ด้านหลังเหมือนจะเป็นฝามาประกบนะฮะ ตรงข้างล่างนะครับของตัวเครื่องด้านหน้านะกันนะครับ คุณจะเห็นว่ามันจะเขียนว่า ยี่สิบ วัตต์ อันนี้คือกำลังชาร์จสูงสุด ยี่สิบ วัตต์ กรณีที่ต่อเป็นสายเคเบิลแบบนี้ แต่นั่นหมายถึงว่ามือถือของคุณต้องรองรับ Quick Charge หรือว่า Fast Charge นะประมาณนั้นด้วย แต่ถ้าเกิดใช้กรณีที่เป็น Wireless นะครับ หรือว่ากรณีที่เสียบกับโทรศัพท์มือถือที่พอร์ตไม่ได้แรงมาก อันนี้อาจจะได้ไม่ถึง ยี่สิบ วัตต์ เดี๋ยวค่อยมาว่ากัน ในขณะเดียวกันด้านบนนะคุณจะเห็นว่ามีสัญลักษณ์เป็นรูปวงกลมคล้ายๆวงเล็บเล็กน้อย บริเวณนี้คือบริเวณที่มีแผงวงจรเพื่อทำการ Fast Charge หรือพูดง่ายๆว่าชาร์จโดยไม่ต้องใช้สายนั่นเอง นอกจากนั้นเนี่ยเจ้าตัวนี้ยังมีตัว Intelligence นะครับ Recognition ด้วยนะครับ ซึ่งตัว Intelligence Chip ตัวนี้เนี่ยเขาสามารถทำการควบคุมแรงดันไฟให้ support กับอุปกรณ์โทรศัพท์มือถือไม่ว่าจะเสียบแล้วเอาสายมาผิดชนิดหรืออะไรยังไง เพื่อป้องกันความเสียหายกับ power bank และก็โทรศัพท์มือถือทุกๆ ชนิดของคุณเลยทีเดียว ในขณะเดียวกันไอ้เจ้าตัว wireless ตัวนี้จะมีเรื่องของการ recognition ด้วยนะครับว่าอุปกรณ์หรือโลหะที่เอามาแปะกับมันเนี่ยถ้าคุณเอาโลหะอื่นๆ เช่นคลิปหนีบกระดาษหรือลวดหรือต่างๆมาแปะ มันจะติดแต่ว่ามันจะไม่ทำการชาร์จนั่นเองทำให้พลังงานไม่สูญเสียนะครับในขณะเดียวกันบริเวณตรงด้านสีดำด้านบนเห็นไหมที่เขามีแปะพลาสติกอยู่ อันนี้คือหน้าจอของตัว power bank ครับตัวนี้เป็นหน้าจอแบบ แอล อี ดี นะครับแล้วก็ที่สำคัญที่สุดมีเห็นอะไรไหมเขาเว้าเข้าไปแบบนี้ ตัวเครื่องก็จะมาแบบนี้แล้วเว้าลงไป สาเหตุที่เขาต้องเว้าแบบนี้เพราะเขาดีไซน์ตามหลักสรีระของโทรศัพท์มือถือในยุคปัจจุบัน มันจะชอบมีกล้องปูดๆใช่ไหมออกมาแล้วเดี๋ยวนี้มันมีอีกสามกล้องสี่กล้องเนี่ยมันจะปูดมาเยอะมากเลยเขาก็เลยดีไซน์มาให้รองรับกับพวก iPhone พวก Samsung พวกอะไรต่างๆ เพื่อไม่ให้มันติดเจ้าตัวกล้องนั่นเองครับอันนี้ก็ถือว่าเวลามาวางประกบกันแล้ว มันจะเกาะติดกันแล้วก็แนบสนิทเหมือนเป็นอุปกรณ์เดียวกันเลย ถือว่าใช้ได้เลยทีเดียว ในขณะเดียวกันทางด้านข้างนะครับ ด้านข้างฝั่งนี้จะเห็นได้ว่าไม่มีอะไรนะเรียบๆมีตัวหนังสือพิมพ์สลักสลักไว้ถ้าบางๆเนี่ยมองแทบจะไม่เห็นเลย ตรงนี้นะจะเป็นตัวหนังสือสลักเลเซอร์ไว้ แต่มามาฝั่งนี้เนี่ยจะเป็นปุ่มนะครับอยู่ สอง ปุ่มคล้ายๆปุ่มเพื่อลดเสียงนะ แต่จริงๆแล้วมันคือปุ่มเพื่อให้มัน Active เห็นไหมฮะตอนนี้พอเรากด Active แล้วนี่หน้าจอจะขึ้นมาเป็นตัวหนังสือ แอล อี ดี แบบนี้เลยนี่ไม่ต้องมานั่งเดาสุ่มนะครับว่ามันเหลือแบตอยู่กี่ขีด แบตใกล้จะหมดแล้วหรือยังตัวนี้บอกเป็นตัวเลขแบบเป็นดิจิตอลทีนี้ในส่วนของเจ้าตัวเครื่องนะครับ ด้านบนตรงนี้จะเห็นว่ามีพอร์ต ยู เอส บี Type A เห็นไหมฮะขั้วในเป็นสีส้มๆแบบนี้นะครับ ตัวนี้เป็นสายชาร์จแบบความแรงสูงนะครับ ซึ่งเจ้าตัวนี้จะเป็นสำหรับสาย Output เท่านั้นเป็นสายแบบ พี ดี นะ ตัวนี้จะไม่สามารถชาร์จไฟเข้าทางช่อง ยู เอส บี Type A ได้ ในขณะเดียวกันคุณก็จะเห็นว่ามีรูอยู่ตรงกลางรูตรงกลางตัวนี้ตัวนี้จะเป็นไฟบอกสถานะหรือ indicator ให้รู้ว่ากำลังทำการชาร์จอยู่หรือไม่นะครับอยู่ตรงกลาง แล้วก็สุดท้ายก็จะเป็น ยู เอส บี Type C นะครับซึ่งเจ้าตัว ยู เอส บี Type C ตัวนี้ก็เป็นความแรงสูงเหมือนกัน จะสามารถชาร์จไฟเข้าได้ และสามารถจ่ายไฟเป็นแบบ พี ดี ก็ได้ หรือเป็น คิว ซี ก็ได้นะครับซึ่งจะเป็นแบบ Quick Charger นั่นเอง ตัวนี้ก็จะให้การชาร์จที่ค่อนข้างวัตต์ค่อนข้างสูงกว่าตัว ยู เอส บี Type A ความกว้างความยาวของตัวเครื่องนะครับถือว่าเหมาะเจาะมากๆนี่ให้ดูฝ่ามือผมเห็นไหมขนาดมันเนี่ยแทบจะไม่ต่างกับโทรศัพท์มือถือของผมเนี่ยอยู่ที่ประมาณ ห หกจุดห้า นิ้วนี่ใกล้เคียงกันมากไม่หนีกันมากขนาดของตัวเครื่องนะครับก็ถือว่าเล็กกระทัดรัดอย่างที่ผมบอกไปนะครับทางด้านกว้างของตรงเครื่องนะครับนี่ตัวเครื่องด้านกว้างด้านนี้นะตัวนี้จะมีความกว้างอยู่ที่ เจ็ดสิบเอ็ดจุดสาม มิลลิเมตรนะครับบวกลบนิดหน่อยอ่าในขณะเดียวกันด้านบนนี่เลขด้านยาวของตัวเครื่องนะนี่ความสูงของตัวเครื่องเนี่ยก็จะอยู่ที่ประมาณ หนึ่งร้อยสี่สิบหกจุดสี่ มิลลิเมตรนะครับแล้วก็ทางด้านข้างของตัวเครื่องหรือความหนาของตัวเครื่องเนี่ยอยู่เพียงแค่ สิบหกจุดเก้า มิลลิเมตรโอ้โหก็เรียกได้ว่าสเปคหรือไซส์เครื่องเนี่ยอย่างที่บอกถือไปอย่างนี้นึกว่าโทรศัพท์มือถือเลยทีเดียวมันค่อนข้างบางกว่าที่ผมเคยใช้ คราวนี้นะครับในส่วนของเจ้าตัว wireless เนี่ยความแรงของมันที่มันระบุไว้ ยี่สิบ วัตต์ อันนี้ไม่ใช่ของ wireless นะแต่มันเป็นความแรงสูงสุดที่มันสามารถชาร์จผ่าน ยู เอส บี Type C แล้วก็ ยู เอส บี A ได้นั่นเองนะครับซึ่งจะเป็น Quick Charge แต่ในตัวของ wireless เนี่ยอันนี้ต้องขอบอกไว้ก่อนมันจะขึ้นอยู่กับ device ที่เรามาใช้งานร่วมด้วยไม่ว่าจะเป็นพวกบรรดา AirPods ที่เป็นหูฟังนะแบบชาร์จไร้สายได้หรือพวกบรรดา Watch ต่างๆที่รองรับการชาร์จแบบไร้สายตัวนี้สามารถทำได้นอกจากนั้นไม่ว่าจะเป็นโทรศัพท์มือถือในค่ายของ iPhone Samsung Xiaomi แล้วก็รวมไปถึงค่ายอื่นๆที่รองรับการชาร์จไร้สายตัวนี้ใช้งานได้หมดทุกรุ่นทุกยี่ห้อแต่ความแรงนั้นจะแตกต่างกันครับถ้าเป็นพวกอุปกรณ์ที่เป็นพวก device ขนาดเล็กนะครับก็จะสามารถชาร์จได้อยู่ที่ ห้า วัตต์ครับถ้าเป็นโทรศัพท์มือถือของพวกบรรดา iPhone นะครับตัวนี้จะสามารถ fast charge ได้ถึง เจ็ดจุดห้า วัตต์นะครับซึ่งอาจจะเป็นรุ่นใหม่ๆนั่นเองก็คือเป็นรุ่น iPhone สิบสอง iPhone สิบเอ็ด นะครับ เอ็กซ์ เอส เอ็กซ์ อาร์ อะไรต่างๆนี่และนอกจากนั้นตัวนี้ก็ยังรองรับชาร์จได้สูงถึง สิบ วัตต์นะครับสิบ วัตต์ตัวนี้ก็จะเป็นจำพวก Xiaomi นะครับ Samsung แล้วก็โทรศัพท์มือถือค่ายต่างๆซึ่งรองรับการ fast charge ซึ่งอันนี้มันแล้วแต่รุ่นด้วยนะว่าเขาฝังมารุ่นที่รับความแรงเนี่ยได้สูงสุดเท่าไหร่ในขณะเดียวกันถ้าเกิดคุณมีโทรศัพท์มือถือแบบนี้นะโทรศัพท์มือถือธรรมดาแบบนี้ที่มันไม่มีระบบ fast charge หรือราคาประหยัดเนี่ยไม่ต้องตื่นเต้นเดี๋ยวนี้เขาจะมีขายนะครับเป็นคล้ายๆลักษณะเป็นสติ๊กเกอร์มาแปะที่เคสหรือเป็นเคสสำหรับ fast charge แล้วก็เสียบ ยู เอส บี เข้ามาตรงนี้อันนี้สามารถใช้งานร่วมกับเจ้าตัว power bank ตัวนี้ได้นะครับสามารถไปหาซื้อมาลองเล่นกันดูนะครับเวลาใช้งานเนี่ยคุณเอา Type C เนี่ยนะครับเสียบเข้ามาแบบนี้เลยเสร็จแล้วเอาอันนี้ไปเสียบกับเต้าชาร์จของโทรศัพท์มือถือทั่วไปเพียงแค่นี้ power bank คุณก็จะทำการชาร์จไฟเข้าละง่ายมากๆในขณะเดียวกันเวลาคุณจะเอาไปใช้งานในการชาร์จให้กับโทรศัพท์มือถือเครื่องอื่นแน่นอนครับมันชาร์จ Type A งี้เข้าไปที่โทรศัพท์มือถือไม่ได้นะครับเพราะฉะนั้นมันจะทำได้อย่างมากก็เพียงแค่เอาสาย ยู เอส บี Type A มาเสียบตรงนี้แล้วก็เอา Type C ไปเสียบชาร์จกับโทรศัพท์มือถือแบบนี้อ่าเสียบเข้าไปเลยนี่ Type C ปึ้งนี่ชาร์จขึ้นมาแล้วอันนี้คุณจะเห็นว่ามันขึ้นมาแล้วนะครับ หกสิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ และที่สำคัญเห็นไหมฮะหน้าตามันขึ้นคำว่าชาร์จด่วนเอ อแสดงว่าตอนนี้กำลังขับที่ส่งมาที่ตัวเครื่องเนี่ยตอนนี้เป็นแบบ fast charge นะครับซึ่งอันนี้ในสเปคมันจะบอกว่ามันจะปล่อยตั้งแต่ สิบห้า วัตต์จนถึง ยี่สิบ วัตต์รุ่นนี้ของผมเนี่ยถ้าจำไม่ผิดเนี่ยมันจะรองรับ สิบแปด วัตต์นะครับเพราะฉะนั้นมันก็เลยอยู่ใน range ที่สามารถ fast charge ได้นอกจากนั้นเจ้าตัวนี้นะครับกรณีที่คุณต้องการจะใช้สาย Type C แบบพิเศษกรณีที่ไม่ได้ชาร์จเข้านะนี่ผมก็มีตัวนี้นะครับอันนี้เป็นสายนะครับแบบชาร์จเร็วแล้วก็เป็นสายส่งข้อมูลนะครับแบบระดับความแรงสูงนะครับหนึ่งร้อยวัตต์นะครับของทางเจ้า Baseus นี่แหละผมก็สั่งซื้อมาใช้ส่วนตัวก่อนหน้านี้แล้วเป็นสายถักด้วยนะนี่ยาวมากนอกจากนั้นตัวนี้จะเป็น Type C ทั้งคู่เห็นไหมนี่หัวมันเป็น Type C ทั้งคู่ผมจะลองมาเสียบชาร์จดูอันนี้ผมจะลองเสียบแทนลองเสียบเข้าไปเลยถ้ามันเงียบก็แปลว่าไม่ติดนี่ไงฮะมาแล้วแล้วขึ้นชาร์จด่วนด้วยแสดงว่าเจ้าตัวนี้เนี่ยสามารถใช้งานร่วมกับสายแรงดันสูงได้นี่เห็นไหมนี่เป็นสายแรงดันสูงที่เราซื้อมาทีนี้นะครับถ้าเกิดว่าคุณไปใช้กับเจ้าตัว power bank ที่ไม่ใช่รุ่น fast charge แบบนี้นะครับแล้วใช้สายแบบแรงดันสูงหนึ่งร้อยวัตต์แบบนี้ปัญหาก็คือไฟจะไม่เข้าเครื่องโทรศัพท์มือถือเลยครับเพราะเนื่องจากว่าแรงดันไฟมันไม่พอต้องไปใช้สายแบบธรรมดาที่ไม่ใช่เป็นหนึ่งร้อยวัตต์ไม่งงนะอ่าแต่สำหรับเจ้าสายตัวนี้ที่เขาแถมมาให้นะตัวนี้จะรองรับการชาร์จเข้าแล้วก็การปล่อยออกเนี่ยสูงสุดถึง ห้า โวลต์ สาม แอมป์นะครับเพราะฉะนั้นตัวนี้ถามว่าชาร์จได้เร็วไหมก็ถือว่าชาร์จได้เร็วเมื่อกี้เราได้ทดสอบไปแล้วนะเนี่ยลองมาดูนะฮะถ้ากรณีเราเสียบ ยู เอส บี Type C นะเปลี่ยนมาเป็น Type A นี่แล้ว Type A เสียบเข้า Type C ของตัวเครื่องคุณก็จะเห็นว่านี่เลยฮะมันก็จะเด้งขึ้นมาปึ้งเห็นไหมเรืองแสงขึ้นมาเลยเป็น fast charge แสดงให้เห็นว่าเจ้าตัวพอร์ตของเครื่องตัวนี้นะครับไม่ว่าจะเป็น Type C หรือ Type A fast charge ทั้งคู่อืมแต่ถ้าเกิดจะชาร์จเข้าตัวเครื่องต้องเสียบที่ ยู เอส บี Type C เท่านั้นในขณะเดียวกันรองรับการ fast charge จนถึงสายที่เป็นแรงดันสูงหนึ่งร้อยวัตต์ด้วยเช่นเดียวกันถือว่าคุ้มค่ามากๆราคาจัดจำหน่ายเนี่ยถือว่าดีงามเลยนะเพราะว่าตัวนี้ราคาจัดจำหน่ายอยู่เพียงแค่หกร้อยกว่าบาทเท่านั้นเดี๋ยวจะใส่ลิงก์ไว้ข้างล่างรีบกดเข้าไปซื้อหมดแล้วหมดเลยขอบอกไว้ก่อนนะ คราวนี้นะครับมาดูสเปคแบบเจาะลึกของเจ้าตัว power bank ตัวนี้กันบ้างนะครับตัวนี้นะครับมีรหัสอย่างเป็นทางการนะครับว่า พี พี ซี เอ็กซ์ ดับเบิลยู สิบ นะครับวัสดุของเขานะครับจะเป็น เอ บี เอส เป็นพลาสติกนะครับที่ทนการแตกหักการตกกระแทกผสมกับพลาสติกแบบโพลีคาร์บอเนตนะครับเพราะนั้นค่อนข้างมีความแข็งแรงคงทนน็อตไม่มีสักตัวเลยนะครับถือว่าประกอบมาได้อย่างสวยงามเรียบเนียนมีเพียงรอยประกบด้านหลังเป็นฝาแบบนี้นอกจากนั้นนะครับตัวนี้ยังมีพื้นที่ในการเก็บประจุของแบตเตอรี่นะครับอยู่ที่ หนึ่งหมื่น มิลลิแอมป์ที่ สามจุดเจ็ด โวลต์นะครับนอกจากนั้นนะครับตัวนี้นะครับยังมีอัตราความจุนะครับอยู่ที่ ห้าพันแปดร้อย มิลลิแอมป์นะครับ ความแรงอยู่ที่ ห้า โวลต์ สาม แอมป์นะครับ เพราะฉะนั้นอัตราการส่งไฟค่อนข้างจะแรงพอสมควรเลยทีเดียว ในพอร์ตของตัว ยู เอส บี Type C นะครับ ตัวนี้ถ้าเป็นระบบชาร์จเข้านะครับ หรือ Input เนี่ย ตัวนี้จะได้ถึง ห้า โวลต์ สาม แอมป์นะครับ หรือถ้าเป็นสาย สอง แอมป์นะครับ ก็จะได้สูงถึง เก้า โวลต์ สอง แอมป์นั่นเอง ในส่วนของตัวพื้นที่บริเวณที่เป็น wireless charging นะครับกำลังส่งสูงสุดอยู่ที่ สิบห้า วัตต์นะครับ ไม่ได้เท่ากับตัวพอร์ตด้านบนที่เป็น ยี่สิบ วัตต์นะ ซึ่งจะแปรผันตามอุปกรณ์หรือ device อย่างที่เราแจ้งไปตอนต้นสำหรับเจ้าตัว ยู เอส บี Type A นะครับ ตัวนี้เนี่ยก็จะมีกำลังขับเนี่ยหลายรูปแบบนะครับ ก็มีตั้งแต่ ห้า โวลต์ สาม แอมป์นะครับ เก้า โวลต์ สอง แอมป์ แล้วก็ สิบสอง โวลต์ หนึ่งจุดห้า แอมป์ ก็ขึ้นอยู่กับแรงดัน เพราะว่ามันจะมีการวิเคราะห์ตามอุปกรณ์นะครับ ว่าอุปกรณ์นั้นหรือสายที่เราใช้เนี่ยใช้รูปแบบใดเพื่อป้องกันความเสียหายนั่นเองครับสำหรับเจ้าตัว ยู เอส บี Type C นะครับ กรณีที่เราชาร์จอุปกรณ์อื่นๆนะครับ ไม่ได้ชาร์จเข้าตัว power bank แบบตอนแรกนะ อันนี้เนี่ยก็จะได้ตั้งแต่ระดับที่ ห้า โวลต์ สาม แอมป์นะครับ เก้า โวลต์ สองจุดสองสอง แอมป์ แล้วก็จะได้ที่ตัว สิบสอง โวลต์ หนึ่งจุดห้า แอมป์นั่นเองครับนอกจากนั้นนะครับ เห็นหน้าตาแบบนี้คุณยังสามารถเสียบแบบทั้งคู่ได้นะครับคำว่าเสียบแบบสองสายหมายถึงว่าข้างหนึ่งเสียบ ยู เอส บี ธรรมดา อีกข้างหนึ่งเสียบ ยู เอส บี Type C ไปชาร์จโทรศัพท์มือถือทีเดียวถึง สอง เครื่องครับ ตัวนี้สามารถทำงานได้ ซึ่งถ้าเกิดเป็นการเสียบแบบ ยู เอส บี Type A และ ยู เอส บี Type C ไปชาร์จอุปกรณ์กันคนละข้างเลยนะ ตัวนี้จะให้กำลังส่งอยู่ที่ ห้า โวลต์ สาม แอมป์ครับ เดี๋ยวเรามาลองทำการทดสอบกันว่าเจ้าตัว power bank ตัวนี้เสียบแยกพร้อมกัน สอง ตัวแล้วจะขึ้นอย่างไรมาดูกัน คราวนี้นะครับเราจะมาทำการทดลองนะครับชาร์จโทรศัพท์มือถือทีเดียวทั้ง สอง พอร์ตนะครับ อันนี้เป็นสาย iPhone แบบพอร์ต Lightning นะครับ ซึ่งต่อตรงมาจากเจ้าตัว ยู เอส บี ที่เป็น Type A นะครับ ส่วนเจ้าตัวนี้เป็นสายแรงดันสูงนะครับ หนึ่งร้อย วัตต์นะครับ อันนี้ต่อมาจาก ยู เอส บี Type C ของเจ้าตัว Power Bank เดี๋ยวผมจะเอานี้ชาร์จทั้ง iPhone แล้วก็ Xiaomi ของผมด้วยนะครับ ลองดูกัน อันแรกเลยนะครับ เสียบไปที่ iPhone อ่า ขึ้นว่าชาร์จแล้วนะฮะ แต่ไม่ได้บอกว่าชาร์จเร็ว เพราะว่าอันนี้เป็นสายแบบพอร์ต Lightning ธรรมดานะ ฝั่งนี้เสียบ ยู เอส บี Type C ปึ้ง จะเห็นไหมฮะ ตอนนี้มันจะขึ้นอยู่ที่ว่า หกสิบแปดเปอร์เซ็นต์ ธรรมดาไม่มีคำว่าชาร์จด่วนแล้ว แสดงให้เห็นว่าแรงดันมันก็จะตกแต่มันชาร์จได้ จะเห็นว่าไฟจ่ายออกมาเป็น ห้าโวลต์ สามแอมป์ เพราะฉะนั้นทั้งสองเครื่องนี้จะไม่มีเครื่องไหนชาร์จเร็วเลยนะครับ มันจะออกมาเป็นลักษณะเหมือนการชาร์จธรรมดาทั้งคู่นั่นเองครับ เพราะฉะนั้นอันนี้ก็ได้ทำการทดสอบให้ดูแล้วนะครับ ว่ามันสามารถทำการชาร์จไฟพร้อมกันทั้งสอง device ได้สบายๆนะครับ แบบระดับโทรศัพท์เลยนะ นอกจากนั้นเนี่ยทั้งคู่จะไม่มีตัวไหนเป็น fast charge แล้วนะครับ เพราะเนื่องจากต้องแบ่งกำลังไฟไปทั้งคู่นั่นเอง แต่ก็ถือว่าชาร์จได้ค่อนข้างเร็วนี่แป๊บเดียว เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ละเห็นไหมเพราะฉะนั้นตัวนี้นะครับถือว่าไม่แพงเลย หกร้อย กว่าบาทเท่านั้น นอกจากนั้นเจ้าตัวนี้จะมีระบบ recognition ว่าถ้าไม่ใช่โทรศัพท์มือถือเนี่ยมันจะไม่ชาร์จ เดี๋ยวลองลอง test กันทีนี้นะฮะเดี๋ยวเรามาลอง test นะฮะถ้าเราเอาเจ้าตัวลวดตัวนี้นะครับเอามาวางบนผิวสัมผัสตัวนี้ดูซิว่ามันจะชาร์จหรือไม่ปกติเนี่ยเขาบอกว่าตัวตัวนี้มันจะมีระบบ recognition ด้วยนะนี่แตะไปเลยเห็นไหม ไฟไม่ติดนะ อ่า นี่ไฟไม่ติดนะครับ เพราะฉะนั้นจะเห็นได้ว่าเจ้าตัวนี้จะไม่ทำงาน เพราะฉะนั้นก็ถือได้ว่าเป็น power bank ที่น่าสนใจนะครับ ราคาไม่แพงวัสดุโอเค น้ำหนักโอเค พกพาเดินทางขึ้นสนามบินได้สะดวก และก็ที่สำคัญ ใครมี wireless ถือว่าสะดวกมาก เพราะว่าไม่ต้องไปไหนพกสายไปพะรุงพะรังชาร์จได้เลย ในขณะเดียวกันถ้าเกิดใครมีสายตัวนี้รองรับการ fast charge ทั้ง ยู เอส บี Type C ยู เอส บี Type A และสามารถชาร์จพร้อมกันทั้ง สอง เครื่องได้ เรียบร้อยสรุปจบใส่ปิ๊งซื้อได้เลยอ่ะเพราะฉะนั้นเดี๋ยวผมจะใส่ลิงก์ไว้ข้างล่างนะครับ ถ้าคุณชอบคลิปแนะนำสินค้าดีๆ ของพวกเรานะครับ อย่าลืมกดติดตามกด subscribe นะครับ ที่จะไม่พลาดคลิปเด็ดๆของพวกเราในโอกาสหน้า แล้วผมจะมานำเสนออุปกรณ์ดีๆ ที่น่าสนใจให้พวกคุณได้ดูกัน แล้วที่สำคัญอย่าลืมเข้าไปเยี่ยมชมพวกเรานะครับ ที่ ดับเบิลยู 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 ดอท HYPER PIXEL ดอท ออนไลน์ ด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้กับพวกเราเดี๋ยวเร็วๆนี้เราจะเปิดช็อปด้วยนะ อาจจะมีสินค้าไปทยอยขายไปเรื่อยๆ ไปดูไปติดตามไว้ แล้วก็ขอขอบคุณสำหรับ Baseus สำหรับเจ้าตัว Power Bank ตัวนี้นะครับ แล้วก็มีอุปกรณ์ที่น่าสนใจในช็อปของเขาเยอะแยะมากมาย ลองไปกดซื้อกันดูแล้วกัน ลิงก์อยู่ข้างล่างนะครับ อย่าลืม วันนี้ผมวริยะศรีแล้วก็ทีมงานนะครับ ต้องขอตัวลาไปก่อน โอกาสหน้าเราจะมาเจอกันใหม่สำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ ว่าแต่โทรศัพท์มือถือผมไม่ fast charge นะครับ เพราะฉะนั้นผมต้องไปหาซื้อเคส wireless นะครับ เป็น magnetic นะ เข้าหลัง Baseus นะก็ส่งมาเอาเคสมาด้วยนะไม่มีตังค์ซื้อมือถือ wireless นะฮะเดี๋ยวไปซื้ออะไรนะเคสใช่ไหมแพงไหมวะกดก่อนนะเอาได้เหรอเอานั้นเดี๋ยวกดข้างล่างเลยใช่ไหมเดี๋ยวใส่เคส wireless เผื่อใครไม่มีเคส wireless ให้ใส่ลิงก์ข้างล่าง ซื้อเลย ซื้อทั้ง power bank สายชาร์จเร็ว เคสด้วยอ้าวอย่าลืมบอกแล้วกดเลย เชื่อ รับรอง
HYPER PIXEL.